โอเคทุกคน เมื่อกี้นี่ว่าสิย่างไปดึงเขา คือแบบผิดผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยหนึง คือยังหูจักบ่ ค่อยลืมมาเขา เอา สบายดีทุกคนคืออ่าคลิปนี้เนาะเฮาก็สิมา เฮ็ดเวียกบ้านเฮ็ดเวียกบ้านทุกคนเฮ็ดเวียกผู้หญิง คือแบบเฮ็ดเวียกเฮือนน่ะ เนาะมื้อนี้สิมาถูกะโหล ถูให้มันเหลือมพิงเลยมันเนี่ย ขี้ฝุ่นมันหลายเนาะ ขี้ฝุ่นมันหลายเบิ่งเฮาสิถูก่อน เฮ็ดเวียกผู้หญิงก่อนจักมื้อหนึงเนาะ เงินเบิดแล้วประมาณน่ะ สิเฮ็ดเวียกเอาเงินก่อน เนาะ <coughs> นี่คืออุปกรณ์เฮาถูถู ถูแล้วสิได้เงินแล้ววะ แต่แล้วหอมหนึงเมื่อยเติบหนึง <coughs> เพื่อนแบบ เพื่อนอยู่แค่ข้างหน้าทุกคนเนาะมันแบบมัน มันเลยมีขี้ฝุ่นเสร็จ เสร็จมันเหลือง ได้ไปรอบที่สาม โอ้ยเมื่อย เฮ้ยเมื่อยเติบ เลี้ยงของผู้หญิงก็เมื่อยอยู่เนาะ เพื่อสิเมื่อยแต่เลี้ยงของผู้ชายดอก ขนาดเบาๆก็ยังเมื่อย เดี๋ยวไปทูอยู่ห้องนั่นบัดนี้ เห็นบ่เห็นเนาะ เปลี่ยนกล่องตั้งบนใหม่ โอเค นี่ทุกคนเท่ากับเปลี่ยนมาห้องนี้เนาะนี่ คือสิทูห้องนี้บัดนี้นี่เด็ดห้องนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนทูแล้วคราวนี้ ชาเวียงไป เฮ้ย โอเคทุกคนเมื่อยเติบ สังเกตเบิ่ง เหือแตก เพื่อสิแล้ว เรื่องของผู้หญิงเมื่อยกันเว้ย ภารกิจต่อไปเนาะเฮาก็สิไปหนึ่งเข่าเฮ็ดเวียกผู้หญิงเฮ็ดเวียกผู้หญิงหนึ่งมื้อ เนาะ ต่อไปเฮาก็สิหนึ่งเข่าเนาะทุกคน โอ้ยเมื่อย เหือแตกเลย โอเคเดี๋ยวไปนึ่งข้าวไปเบิ่งกัน เฮ้ยเอาโอเคโอเคทุกคนเมื่อกี้นี่ว่าสิย่างไปนึ่งข้าว คือแบบผิดผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยหนึง คือหยังรู้จักบ่ ข้อยลืมมาข้าว โอเคเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นคลิปหน้าก็ได้เนาะเดี๋ยวสิหนึ่งเฮ็ดคลิปหน้าเฮ็ดเฮ็ดคลิปหนึ่งข้าวก็ได้เพราะว่ามื้อนี้ ข้อยลืมมาข้าว <laughs> เลยสิบ่ได้นึ่งมีแต่สิหุงข้าวกินมื้อแลง โอเคเนาะพ้อกันคลิปหน้าทุกคนไปแหละบ๊ายบาย